สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงกระซิบของวิญญาณ วันนี้ผมนาทีครับ และอยู่กับผมเหมือนเคย
อิงฟ้าค่ะ ขอบอกเลยว่าวันนี้เราไม่ได้มาแบบเบาๆ เพราะเรามีเรื่องผีไทยแบบเข้มข้นมาฝากกัน เป็นเรื่องที่ทั้งหลอน ลึกลับ สะเทือนอารมณ์ และอัดแน่นด้วยความกลัวแบบลึกๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้เป็นนิยายเสียงที่หลายคนตามหามานาน เพราะมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องผีที่ออกมาหลอก แต่เป็นเรื่องของการเดินทางข้ามภพวิญญาณที่ยังไม่ไปเกิด และความลึกลับของสถานที่ที่ไม่มีอยู่ในแผนที่จริง ๆ ครับ
เอาเป็นว่าก่อนจะเข้าคุยกันแบบถึงพริกถึงขิง เราขอเล่าย่อๆให้ฟังก่อนนะคะ เผื่อใครยังไม่เคยฟังเรื่องนี้มาก่อน หรือกำลังจะกดไปฟังหลังจากจบพอดแคสต์นี้ค่ะ
เรื่องนี้เริ่มต้นจากตัวละครชื่อเบน นักศึกษาสาวธรรมดาธรรมดาที่อยู่ในห้องเช่าบนดอยเหนือ เขาฝันซ้ำๆถึงหมู่บ้านแปลกๆ ในป่าลึก และฝันนั้นก็พาเขาไปเจอเรื่องราวที่กลายเป็นจริงในที่สุด เมื่อเพื่อนของเขาคนหนึ่งชื่อนก หายตัวไปอย่างลึกลับในพื้นที่เดียวกัน เบนเลยร่วมมือกับภูพี่ชายของนก และเนยเพื่อนสาวอีกคน ออกเดินทางตามหานกที่หายตัวไป
และเขาทั้งสามก็เดินทางเข้าไปยังหมู่บ้านที่ไม่มีในแผนที่ ไม่มีคนในพื้นที่ไหนรู้จัก แต่กลับมีอยู่จริง แล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะต้องเผชิญทั้งเสียงกระดิ่งกลางป่า ศพไม่มีตา เด็กที่พูดเหมือนรู้อนาคต และที่สำคัญ ประตูหินที่เปิดเองได้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องไม่ได้หลอนแบบผีออกมาโผล่ตุ้งแช่แบบทั่วๆไปนะ มันหลอนแบบนุ่มลึกบีบคั้น มีความเงียบที่น่ากลัวมาก และความกลัวในเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่กลัวผี แต่คือกลัวสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเองด้วยครับ
เหมือนเราได้เดินทางไปพร้อมกับตัวละครเลยค่ะ แล้วสิ่งที่ชอบมากคือ เรื่องนี้ไม่มีตัวละครที่ปลดปล่อยวิญญาณ ไม่มีใครได้ชดใช้ หรือไถ่บาป ทุกอย่างมันค้างคาและคลุมเครือจนทำให้เราคิดวนไปวนมาเลยค่ะ
ผมว่าเรามาพูดคุยกันแบบลงลึกเลยดีกว่า ตอนแรกที่เบนฝันถึงหมู่บ้าน แล้วไปเจอภาพในมือถือของภูที่บังเอิญเหมือนกับในฝัน อิงฟ้าคิดว่ามันคือการเชื่อมโยงระหว่างโลกความจริงกับโลกผี หรือมันคือสัญญาณบางอย่างที่บอกว่าเบนเป็นคนที่ถูกเลือก
อุ๊ยชอบความว่าถูกเลือกมาก จริงๆ แล้วเราว่ามันมีเขานะ เพราะว่าการที่เบนเป็นคนเดียวที่ฝันถึงที่นั่นก่อน แล้วเมื่อไปถึงกลับมีบางสิ่งบางอย่างรู้จักเธอหรือรอเธออยู่ มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแน่ๆค่ะ
แล้วตอนที่ทั้งสามเข้าไปในหมู่บ้านแล้วทุกอย่างเงียบ ไม่มีใครอยู่ แต่กลับมีร่องรอยของชีวิต เหมือนเพิ่งมีคนอยู่ตรงนั้นเมื่อไม่กี่นาทีก่อน ผมว่ามันหลอนกว่าผีโผล่มาซะอีกนะ
จริง แล้วจังหวะที่มีเด็กคนหนึ่งโผล่มาแล้วพูดว่า พี่เขายังไม่ตายหรอก แค่ยังกลับมาไม่ได้ คือขนลุกสุดขีดเลยค่ะ มันไม่ใช่คำพูดธรรมดา มันคือคำใบ้ลึกๆว่า คนที่หายไปอาจไม่ได้ตาย แต่ติดกับอยู่ที่ไหนสักที่
แล้วพอมาเริ่มมีฉากประตูหินที่เปิดเองโดยไม่มีลม ไม่มีมือใดเปิด ทุกคนในเรื่องก็เริ่มเปลี่ยน เริ่มฝันประหลาด เริ่มได้ยินเสียง เริ่มเห็นตัวเองจากภายนอก นี่มันไม่ใช่แค่เจอผี แต่เหมือนกำลังถูกบางอย่างกลืนเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่เลย คือเส้นแบ่งระหว่างความเป็นจริงกับความตาย มันเริ่มเบลอทุกตอน และพอตัวละครเริ่มเจอตัวตนของตัวเองในอีกโลกหนึ่ง มันเหมือนการส่องกระจกที่ไม่ได้สะท้อนแค่รูปลักษณ์ แต่มันสะท้อนบาดแผลในใจเลยค่ะ
ผมชอบฉากที่เบนเจอตัวเองในอีกโลกหนึ่ง เวอร์ชั่นที่ดูโทรมกว่าหมองคล้ำกว่า เหมือนตัวตนที่เธอพยายามลืมแต่กลับยังตามหลอกอยู่ เหมือนทุกคนมีวิญญาณอีกดวงที่คอยรอจังหวะจะหลุดออกมา
แล้วฉากที่เจอนกอีกครั้งนี้น้ำตาคลอเลยนะคะ พอนกไม่ได้กลายเป็นผีแบบเฮี้ยนเฮี้ยนน่ากลัวนะ แต่กลับเป็นคนที่เหมือนไม่รู้ว่าตัวเองตายหรือยัง แล้วเขาก็พูดเหมือนคนที่ถูกทิ้งไว้ในอีกโลกอย่างโดดเดี่ยวค่ะ
พอมาถึงตอนท้ายโอ้ยไม่สปอยมากนะ แต่ขอบอกว่าทุกอย่างมันเหมือนกำลังจะเฉลย แล้วก็ไม่เฉลย <laughs> คือมันปล่อยให้เราไปคิดเองต่อว่าเรื่องทั้งหมดมันคือเรื่องจริง ความฝัน หรือว่าเบนไม่เคยรอดกลับมาเลย
ใช่เลย แล้วตอนจบยังทิ้งประโยคหลอนๆว่า ประตูยังไม่ปิด อิงขอพูดเลยว่านี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่หลอนชั่วครู่ แต่มันติดอยู่ในหัวไปอีกนาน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 
แล้วเพลงประกอบ เสียงบรรยากาศ เสียงกระดิ่งในเรื่อง ทุกอย่างมันละเอียดมาก เหมือนทีมผู้สนางใส่ใจในอารมณ์จริง ๆ ถ้าใครฟังนิยายเสียงเรื่องนี้ตอนดึกๆ แล้วเปิดไฟสลัวๆ บอกเลยว่าขนลุกยันตี 4ครับ
สรุปว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่คือการเดินทางระหว่างภพของจิตใจ เป็นการส่องลึกเข้าไปในความกลัว ความตาย และความทรงจำที่หล่นหายไปในหมอกค่ะ
เอาละครับ ก่อนจะจากกันไปคืนนี้ ถ้าคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องของเรานะครับ เสียงกระซิบของวิญญาณ ช่องนี้จะพาคุณเข้าสู่โลกที่มองไม่เห็น แต่คุณอาจจะเคยเดินผ่านมันมาแล้วครับ
และถ้าอยากฟังเรื่องนี้แบบเต็มๆ เป็นนิยายเสียงครบทุกตอน เสียงจริง หลอนจริง ดิ่งลึกจริง กดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ รับรองว่าคืนนี้จะไม่เงียบเหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ
สำหรับคืนนี้ผมนาที
อิงฟ้าค่ะ